สวัสดีจ้า ดีจ้า
Vielen Ping.
น้าจ้า
Willst du das mal üben? Richtig Toilette?
Ja.
Ne, Mama, ja.
Frag sie.
Mama is.
Naja, auf das Töpfchen, ja? Gaga machen.
Seven.
Ja? Üben.
Even.
Ne? Mhm. Mhm. Dann brauchen wir ja bald keine Windel mehr. Oder?
Nine.
Nein.
Da, June.
Die schönen, schönen
Somebody.
für Spazi. Hat Mama die für Spazi gebracht, ja?
Ja.
Mhm. Schöne rote Rosen, ne?
Und
Rote Rosen, ja.
und
Ne?
Eins, zwei, drei.
Eins, eins, zwei, drei. Ja. Mhm. Und noch viel mehr.
Eins, zwei, um.
Mhm. Sag mal, kann ich, soll ich noch deinen Ein...
ไปไหมวิงจะไปไหนคะ ไปว่ายน้ำกับป้าป้าไหม
งานกับป้าป้า
ไปที่ไหนคะ ไปที่ไหนว่ายน้ำที่ไหนคะ ที่ไหนคะหืมหรือว่าไม่ไปหรือว่าจะอยู่กับมามะ
แม่น้ำ
ไปว่ายน้ำหืม
ตุ้มบัด
Hm. <laughs> Ja, heute ist Schwimmbad dran.
อยู่กับมาม่าดีกว่า
แม่น้ำไหม
ไปกับใครคะ
ไอ้แต่ไปนะ
ไป WeingPing จะไปว่ายน้ำกับใครคะ
ไอ้น้ำแต่แต่แต่
ไปกับใคร ไปกับมาม่า
ไม่แต่ป๊าป๊า
ไปกับป๊าป๊า ไปที่ไหนคะ
ที่ไหนจ๊ะที่ไหนจ๊ะ
อยู่บ้านดีกว่านะ
ไม่เจอบ้านไหน
ไปไหน
ที่ไหน
ไม่ตอบมาม่าจะมาม่าจะให้อยู่บ้านกับมาม่าสองคนกับเบาๆด้วย โอเค
มาม่าดูบ้าน
หืม อยู่บ้านกับใคร อยู่บ้านกับใครคะ
Basti, tu mal das Brot auf den Teller, ne? Wenn du das, ja, sonst ist das alles auf dem Tisch.
ไหน
Bist du
สวัสดีครับ สวยๆ มือตรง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 ยังไงคะ มือตรงตรงยังไง
สวัสดีค่ะ
Tschüss
Tschüss.
นี่
<laughs>
บายบาย
บ๊ายบาย
เวียง WeingPing ไปแล้วนะคะ
Bye bye.
บ๊ายบาย
WeingPing <laughs> WeingPing พูดก่อน
บิงบิง
ไปแล้วนะคะ
ไปน้องตา